สวัสดีค่ะทุกคนช่วงก่อนก็คือปิดเทอมไปนานมาก
ช่วง
ทิ้งหอไว้นานนะคะ ฝุ่นเกลอะเต็มห้องไปหมด ดูสิคะทุกคน เจ้านายตัวแสบ ทิ้งผลงานไว้ให้ทาสเคลียร์ค่ะสุดยอดจริงๆเลยค่ะถ่ายให้ดูนะคะ
ค่ะ ที่
ตามพื้นต่างๆ ก็คือฝุ่นเกลอะมากทนไม่ไหวแล้วนะคะ
นิน
ก็เลยขับรถเข้าห้างไปหาซื้ออุปกรณ์ทำความสะอาดห้อง บอกตรงๆค่ะว่าอยู่มา 4 ปีเนี่ยไม่มีไม้ถูพื้น ที่ผ่านมาคือใช้ไม้กวาดอย่างเดียวนะคะ ไม้ถูพื้นยืมเพื่อนแต่วันนี้เราจะไม่ยืมเพื่อนแล้วนะคะเพราะเราเจอสิ่งที่ตอบโจทย์ในชีวิตเรามาก
แต่ เพราะ
สิ่งนี้คือไม้ถูพื้น Wilma ไวพซ์ม็อปนะคะ เป็นไม้ถูพื้นที่สามารถเปลี่ยนแผ่นเช็ดทำความสะอาดได้ทั้งแบบเปียกและก็แบบแห้งนะคะชอบมากก็จัดเลยอย่างละ1ห่อค่ะ
เราคะ
ส่วนตัวเรานะคะชอบใช้แบบนี้เพราะว่าไม่เปลืองแรงค่ะ อีกอย่างก็คือมือไม่ต้องเปียกเลยนะคะ ที่สำคัญคือไม่ต้องบิดผ้าให้หมาดแล้วค่อยเช็ดพื้นเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ <laughs> จากในคลิปก็คือป้ายยาให้เพื่อนฟังด้วยนะคะ โอ้โห ดูดีด้ามจับยาวมากผ้าม็อบแบบเปียกนะคะ
สำหรับ
เขาก็ผสมน้ำยาทำความสะอาดขจัดคราบได้ดีมาก ก็ลองใช้ดูนะคะ
มาก
นี่คือคราบน้ำหวานที่ติดนานก็ช่วยได้ และน้องสามารถถูได้ทั้งใต้ตู้ใต้เตียงต่างๆ
ได้
ค่ะ นี่ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบแห้งนะคะ ตัวม็อบแบบแห้งเนี่ยนะคะ ดักจับฝุ่นหรือว่าขนสัตว์ได้ดีเลยทีเดียวคิดว่ามันคุ้มมากเลยค่ะ
นิน
เหมือนซื้อ1ได้ถึง2ได้ทั้งไม้ถูแล้วก็ไม้กวาด นี่ก็คือผลงานน้องแมวนะคะ กินน้ำแล้วก็เล่นน้ำ นี่ก็เซลฟี่กับวิลม่าไวม็อบซะเลยจับของเขานะคะ
ด้าม
สามารถปรับระดับได้ถึง 1.3 เมตรเลยทีเดียวหลังจากถูเสร็จก็ทิ้งไปเลยค่ะ
หลัง
น้องเป็นผ้าที่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสุดๆ
แอบ
กระซิบนะคะ วิลม่าเนี่ยไม่ได้มีแค่ม็อบ แต่ยังมีแผ่นเช็ดทำความสะอาดทั้งครัวภายในบ้าน และสินค้าอื่นๆสามารถย่อยสลายได้อีกด้วยนะคะ
ที่สาม
หาซื้อได้แล้วนะคะ ตามห้างสรรพสินค้าใกล้บ้าน